นมัสการครับอาจารย์ครับผม
นมัสการค่
นมัสการ
เจริญพร
ะ
ค่ะ
เนาะเจริญพรใน บุญพี่บุญพารวยเนาะกับทีมงานเนาะสุผู้สุคนเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ว่าจังไดเนาะมามื้อนี้เนาะ
โอ้มื้ออื่นเลขออกแล้วดิอาจารย์ที่จริงมันออกมื้อนี้เลยซ้ำนี่มื้อนี้วันที่1เนาะ
โอ้วันที่1
มันตรงกับวันแรงงาน
อืม
เดี๋ยวนี้ บัดนี้มันออกมื้ออื่นบัดนี้มื้อนี้ก็อาจารย์ก็ฟันต้องฟันนี่บัดนี้อาจารย์
ฟันเลยหว่า
เอ้ยมักตัวใดก็ฟันโชะตัว
บอกเลยบ่
โอ้ยบอกล้นแล้วเนาะ
บ่โอ้
มาเอาเลขคักๆเนาะ
บ่
เดี๋ยว เป็นจังไดแน่ก่อนหลังโค้งหลังคาเฮาเป็นไดมี FC เพิ่นมาอนุโมทนาบ่ไอ้อารุสิ่งแผ่นนั่นน่ะ
มีอยู่เดะล่ะเพิ่นก็โอนเข้ามาอยู่เพิ่นก็ช่วยเฮ็ดอยู่เพิ่น
โอ้เรื่อยๆอยู่เนาะอาจารย์
ผู้เพิ่นมาเสริมดวงเสริมหยังเพิ่นก็ ให้เฮ็ดให้สร้างนำอยู่จั่งซี้นะ
อื ม
เพิ่นก็เฮ็ดบุญนำเด้อ100กองจั่งซี้
เป็นตาท่านฝนท่านฟ้าบ่ซั่นดอกอาจารย์
ฮ้วยทันแหมต้องให้ทันเดะ คันเข้างวดนี้ก็ทันอยู่เดะเนาะ
โอ้คันเขาวันนี้สิทันอยู่
อืม
เพราะว่าฝนมันเริ่มมาพายุมาเด้อาจารย์2-3 มื้อมานี่พายุเข้าแล้วเด้
จ้า
ทางเพิ่นก็ยังคอยเฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะติ
แม่นเขาเจ้าเฮ็ดไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะมื้ออื่น
ให้เขาเจ้าเฮ็ดโลดอาจารย์เอาจั่งซี้ให้เขาเจ้าเฮ็ดโลดคันบ่ทันแล้วเราก็เซ็นไว้ก่อน ให้เขาเจ้าเฮ็ดเลย คันบ่แม่นหมายถึงว่าคันบ่มันบ่พอเราก็เซ็นไว้ก่อนซี้นะ
เซ็นบ่ได้เดะเซ็นสร้าง
เซ็นสั่งฮะ
เซ็นสร้างเซ็นยากเนาะ
ก็จำเป็นต้องเซ็นเพราะว่าเราอยากมุงเด้อาจารย์
เพิ่นก็บ่มีข้าวกินเนาะเฮ็ดจั่งใด
เนี่ยช่างก็บ่มีข้าวกิน
แม่น
ช่างคือทุกข์เสียช่าง
ฮ้วยก็จั่งฟังแต่ว่าสร้างเนาะ
บ่
เพิ่นก็ได้ ซื้อข้าวซื้อน้ำกินนำแหน่จั่งซี้นะ
โอ้บ่แม่นก็เราคอยทยอยจ่ายไปจั่งซี้นะ
แม่นทยอยให้เพิ่นอยู่ก็เก็บสะสมไว้
ครับผมเพิ่นเอาแต่ค่าแรงบ่แม่นบ่ครับ
เพิ่นก็เอาแต่ค่าแรง บ่ค่าแรงดอกเพิ่นเหมาเป็นตารางเมตรคือกัน
อืม อืม
เราก็เก็บเงินนี่ล่ะเงินผ้าป่าเรากองละบาทนี่ล่ะ
อืม
เก็บถ้อนๆกันก็จ่ายค่าสร้างไปจั่งซี้นะ
ครับผม แต่ว่าเพิ่น เหล็กพอแล้ว
เหล็กนี่พอแล้ว
เหล็กพอแล้วตอนนี้เหลือแผ่นสังกะสีแผ่นอะลูซิ่งแล้วก็กับค่าสร้างเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น กับค่าสร้าง
แล้วกับจิปาถะเป็นพวกกระเบื้องปูพื้นอิหยังต่างๆนานาค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
แม่น ค่อยว่ากันอันนี้เนาะ
ครับผม มุงซะก่อน
มุงซะก่อนอันนั้นจั่งว่ากันคันมันเข้าเรื่อยๆเราก็ไปเรื่อยๆล่ะเนาะ
วันเถาะ ครับผม ครับผม
สิบ่เข้า
บ่เข้าก็ไปเรื่อยๆคือเก่านี่ต้องไปแล้วดิครับ
บ่ ต้องไปแม่นบ่
เข้าบ่เข้าก็ต้องไปแล้วงาน
โอ้ ผู้ใจบุญเพิ่นก็มีอยู่ล่ะเนาะ
โอ้ยผู้เพิ่นสิเฮ็ดสิสร้างเพิ่นบ่ได้ถูกเลขนำเฮาจักแม่นเดะอาจารย์ เพิ่นบ่ได้ถูกเลขถูกเบอร์ลางคนบ่ซื้อเลขซื้อเบอร์เพิ่นก็
แม่น
นี่ล่ะเพิ่นก็อนุโมทนามากองละบาทเนาะลางคนเฮ็ด 10กองลางคนเฮ็ด5กองจังซี้อาจารย์
อืม จ้ะ จ้ะ
ล้านคนได้ล้านเด้
ฮ้วยล้านคนก็ล้านบาทนั่นเนาะ
ครับผมมันเป็นซั่นเด้ มันสิบ่แล้วก็ให้รู้ไปตั่วเนาะกองละบาทเนาะ
จ้า
โฮมกันอาศัยหลายคนโฮมกันบัดนี้เป็นจั่งใดมีนิมิตอิหยังเพิ่มเติมอิหยังบ่ครับอาจารย์ครับผม
มันก็มีอยู่
นิมิตเนี่ย
แม่น นิมิตก็ดีอยู่เดะ
นิมิตหลังจากที่ไปเอาสองตัวมาหรือว่าหลังที่ไปเอาสามตัวมาอาจารย์นิมิตนี่
สามตัวมาก็ดีสองตัวมาก็ดีคือกัน
อืม
ผู้ใดก็ฝันดีกันว่าจั่งซี้
ครับผม
ก็สิบ่เข้าอยู่ว่าฟังแต่ว่าไปสามภูเขานะ
โอ้ ไปสามภูเขา
แม่น
หมายความว่าจั่งใดอาจารย์ลองเว้าสู่ฟังหน่อยขอรับ
เพิ่นบอกว่าให้ไปเก็บเอาสามภูมาเด้อว่าซั้น
อาจารย์ได้เสี่ยงเลขบ่คือฝันจั่งใดนี่
ฮ้วยเพิ่นว่าจั่งซั้นเดะจักสิฝันจักสิจั่งใดนอนมันก็ไปจั่งซั้นโลดเนาะ
ปล่อยแล้วบ่ปล่อยหลังจากปล่อยเลขสามตัวแล้วบ่อาจารย์
แม่นปล่อยสามตัวแล้ว
มาฝันว่าเพิ่นบอกว่าให้ไปเก็บเอาสามภู
แม่น
เอ๊ะงงเลยเว้ย
งวดนั้นเพิ่นงวดนั้นมาเพิ่นบอกยังว่าลูกบอลนี่เก็บมายังบ่ครบเลยเนาะ
แม่นแม่นงวดก่อนน่ะลูกบอลเก็บมายังบ่ครบแปลว่าถูกสองตัว
ข้อยว่าเขาเจ้าเชื่องเดะ เออ แม่น
งวดที่ถูกสองตัวน่ะลูกบอลเก็บมาบ่ครบเพิ่นว่าจั่งซั้นนั้นว่า
แม่น แม่น แม่น
ที่ออกสองตัว
อืม
ออก06น่ะเนาะ
แม่น
งวดนี้บอกว่าให้ไปเก็บเอาสามภู
แม่นให้ไปเก็บเอาสามภู บอกเลยบ่
โอ้ยบอกรวดแล้วเนาะอาจารย์
บอกตัวบอกเลขเลยน่ะ
บอกสองตัวซะก่อนอาจารย์
บอกสองตัวบ่
สองตัวเป็นไหน
อืม
อาจารย์
โอ้ยสองตัวซาไปเอาสองตัวมันก็จักสิว่าจั่งใดมันก็ขึ้น32ซื่อ
32
ๆแม่นเลขล่าง
คือว่ามีเลขห้อยเลขหยังมานำอาจารย์หมายความว่าจั่งใด
เลขเจ็ดหอย เลขเจ็ดหอยนี่เราสิเอาอยู่หวาเนาะมันก็คันผู้มีเงินก็ซื้อเอาซะจั่งซี้นะคันผู้บ่มีเงินก็ซื้อ32
ครับ เอาแต่32ตัวเดียวคันผู้บ่มีเงิน
32ตัวเดียวแม่น
คันผู้มีเงินหรือว่าพอมีทุนที่ดันต่อนี่ก็
ดันได้
เลข7นี่มันห้อยอยู่ตรงเลข2บ่อาจารย์
แม่นมันห้อยลงมา
32แล้วต่ำเลข2ลงมาเป็นห้อยเลข7
แม่น
32กับ37ตอนเฮาสิ
27นะ
27เป็นซั่นบ่อาจารย์ฮะ
จ้า
ครับ
นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ
เอาฟังเด้อพ่อพี่น้องครับผม ก็พิจารณาเบิ่งฟังไปนำพิจารณาไปนำบ่แม่นว่าแอดมินนี่พยายามสิถามเอาเลขหลายโตนี่บ่แม่นจังซั่น ความหมายเพื่อบ่อยากให้พ่อพี่น้องบ้านเฮานี่ได้ผิดพลาด คันว่าโอ๊ยบัดเลขออกมาแล้วคือว่าเลขถูกคือบ่มาเว้าสู่ฟังเนาะบัดออกคลิปปฏิว่าเนาะอาจารย์
จ้า
ก็เว้าสู่ฟังตาม ที่อาจารย์ได้มาล่ะเอาง่ายๆว่าเห็น32แต่ว่าเลข7ห้อยอยู่ตรงกับตำแหน่งเลข2
แม่น
ในส่วนเลข2ตัวเนาะอาจารย์เนาะ
จ้า
เลข3ตัวบัดนี้ย้ำให้อีกจักบาทเนี่ยอาจารย์
สามตัวนี่เปลี่ยนนะดิบัดนี้
แน่
อา
คือเปลี่ยนดูแท้
เปลี่ยนตำแหน่ง
โอ้เปลี่ยนตำแหน่งโอ้ยตกใจเบิดวันเปลี่ยนตัวเลขซื้อไว้หลายพอแห้งแล้วเนาะ
เปลี่ยนตำแหน่งนี่บัดนี้
ครับ เปลี่ยนตำแหน่งแต่ว่าเลขตัวเก่าอยู่เนาะอาจารย์
แม่น เลขตัวเก่า
หันใจอิ่มแล้วบัด
นี่ล่ะเปลี่ยนตำแหน่งบอกเลยบ่
บอกรถแล้วอาจารย์บัน3ตัวเอาจังๆโลดเด้ออาจารย์
สามตัวนี่ก็เพิ่นก็ว่า839
839
แม่น
839เอ้ามันเลขเก่าน่ะเนาะ
ก็เลขเขา
ที่แรกนี่เอาผมอธิบายให้พ่อพี่น้องเขาฟังซะก่อนที่แรกนี่ให้มา0
บ่แม่น
398
98
แต่ว่ามีเลข6หอยอยู่ล่าง
แม่น
เนาะ เลข6นี่หอยอยู่ตำแหน่ง เลข 8เนาะ398เลข6หอยอยู่ตำแหน่งเลข8นะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าบัดนี้อาจารย์มาฝัน เป็น039เว้ย
039แม่นนะ
390
390
มาฝันเป็นได้เป็น 390ก็ถือว่าเลขยังอยู่ในใกล้เคียงอยู่ล่าสุดนี่มาเป็นเลขเปลี่ยน
จ้ะ เลขเปลี่ยน
เลขเปลี่ยนหมายถึงว่าสลับตำแหน่ง
สลับตำแหน่งกันจ้ะ
ครับผมเป็น อย่างไรก่อนอาจารย์
839
โอ้ยเปลี่ยนดูเลยผมก็หลงเนาะ839เด้อพี่น้องครับผมล่าสุดนี่คือเปลี่ยนเป็น839ครับผมเป็น839บ้านนี้ตัวเน้นเนี่ยบัดนี้ครับอาจารย์ครับผม
เน้นบ่
ตัวเน้นเนี่ยบัด
เอาเน้นนำอยู่ว่ะ
โอ้ยมือนี้มาเอาตัวเน้นเนาะบัด
เอาก็ให้ก็เน้นนะดิน่ะ เน้นนะดิ
เนี่ยเน้นบ่นี่
เน้นแล้ว
ทุกงวดคือเน้น2ตัวตัดให้2ตัวจังงวด3773นี่ก็ยังเน้น
โอ้เขาเจ้า
73หมด
ก็สิบ่ตัดให้อยู่ว่า38 39ก็ได้เห็นว่าก็ได้เนาะ
ให้เพิ่นไปตัดเอาวะครับผม
ให้มันตัดเอาดีกว่า
เอา839ให้เพิ่นไปตัดเอาเนาะ
แม่นจ้ะ
ตัดหน้าตัดหลังซับ6ประตู7ประตูก็ว่ากันไป
จ้ะ
ชุดนี้อาจารย์คิดมักชุดหน้าให้ชุดหลังรอบนี้
ห้อยเปลี่ยนให้แล้วดิเปลี่ยนให้แล้วถูกตำแหน่งแล้วดิบัด
โอ้ถึงตำแหน่งแล้วบ่3
บ่แม่นดิ839 แม่น
839โอ้ยเนาะ มันซื้อ39หลายพอแห้งแล้วนะก็เลยว่าไป้จังซั่นนี่นั่น
โอ บ่
39ไปดึกเอาหลายแล้วเด้เนาะ ก็เลยยากนำ39อยู่เดี๋ยวนี้บัดนี้สิไปซื้อไหมบัดนี้ก็สิซื้อเป็น
แม่น
839เนาะอาจารย์เนาะ
เราก็ซื้อเอาสลับกันเอาโต๊ดกันเอาจั่งซี้นะ
โอ้
จ้ะ
ครับผมเปลี่ยนจาก039เป็น839
บ่แม่นดิ เลขฝันนี่มัน390ดิ
390 โอ้เพิ่นสิสับสนเขียนนะเขียนนะเพิ่นสิสับสนเอามาโซ่นะเขียนมาโซ่ให้
แม่น
FC เด้อ เพิ่นสิสับสนนำ FC นี่ล่ะเดี๋ยวนี้สิว่าสับสนนำแอดมินนี่
งวดก่อนเราก็ลงไปแล้วตัวบ่แม่นอันนี้ก็สรุปให้เพิ่นโลดเอาแค้นๆโลดนะ
ครับผมเอาแคนๆตัวเดียว
บ่ต้อง แม่นบ่ต้องลงหลายเอาแค้นๆโลดเนี่ย
โอ้ยก็เอาอันนั้นมานำแหน่ เอาซี่รถบ่นี่
เอาจั่งซี้เลยครับ นี่เน้นละเน้นละเนี่ยเอาเท่านี้ล่ะ
โอ้เท่านี้บ่
จ้ะ แม่นเอาจั่งซี้ล่ะ
เอาขออนุญาตว่างนี่เด้ออาจารย์เด้อบัดนี้
เพิ่นจั่งบ่ต้องเสียเงินหลายเนาะ
แค่นี้ FC โอ้เอานี่ละเอาแคนๆรถถือก็ให้มันถือรถว่าถือเขาก็บอกไม่ตัวของเขาเจ้าออกอยู่เพราะปานนั้นเลข
เสียงแต่ลูกบอลบ่
<laughs>
รถเพิ่นล็อกบ่ได้839พอดี
นั่น
ได้
ครับผม
กับเลขอาจารย์
เออ
นั่นนะคะนั่นน่ะรถคันนั้นนะคะนะคะ893น่ะ
ใช่ล่ะ
นั่นนะคะนั่นน่ะ
โอ้ล็อกบ่ได้
เออ
เอ้าทางว่าซั่น
อยู่เฮือนล็อกดีๆบ่ได้เป็นหยังมาฮอดนี่ล็อกบ่ได้นั่น
บ่ มาฮอดวัดนี่
จ้า
ล็อกบ่ได้
จ้า
839คือกัน
893
893แน่
ได้เลื่อนมานี่
หรือเราสิเปลี่ยนเป็น93บ่
โอ้ยอย่าไปเปลี่ยนน้ำเพิ่นเถอะเอาจังซี่ล่ะอาจารย์
เดี๋ยวเดียวเข้ากันนั่นละแต่วิ่งมา
เอาอันเก่านี่นะเอา ก็ถือว่า งวดนี้ชัดเจนเนาะอาจารย์เนาะ
จ้าชัดเจน
ระวังบนกับล่างนี่เน้นให้แล้วเด้อครับพ่อพี่น้องครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ทางช่องก็นำเสนอเป็นแนวทางให้ใส่วิจารณญาณดีๆในการรับชมและก็ก่อนจะลงทุน
บอกเพิ่นนำแหน่ฝากบอกเพิ่นนำแหน่
ฝากล่างใดอาจารย์
อันคันเลขล่างก็จั่งสิโลด32ไปโลดเด้อ
เลขล่างนี่เน้นไปที่32ด้วยอาจารย์คือบ่บอกเองให้ผมบอกหยังอาจารย์เว้ารวดเปียง
แม่น บ่ฝากบอกนำแหน่ซั้นดอก
โอ้ฝากบอกเอาฝากในเด้อสันครับ
เพิ่นฝาก
เลขล่างนี่อาจารย์เน้นไปที่32
จ้า
แต่ก็อย่าลืมว่ามันสับไปได้หลายสถานการณ์ลักษณะนี้
จ้า
เว้าไทยได้บันกินข้าวเจ้ามาหอดตรงนี้
<laughs>
มี32โดยที่เลข7ห้อยอยู่ตรงเลข2หรือเราจะตีเป็น2772ก็ได้
จ้า
หรือจะตีเป็น3773ก็ได้ ลักษณะนี้หรือว่าตีเป็น3223ก็ได้แต่ว่าอาจารย์เน้นไปที่32 กันผู้เงินหน่อยให้ผู้ทุนหน่อยนี่มูดไปเลยเจอที่ไหนฟาดเลยแตกเนี่ย32นี่แหละ
จ้า จ้า
ส่วนเลขบนครับผมกะเลขเก้ากะอย่าลืมเอาไปพิจารณาเบิ่ง ซึ่งมันก็เลขบ่หลายตัวดอก แต่ว่ามามื้อนี้โค้งสุดท้ายอาจารย์ฟันธงนะครับคือ839ซึ่งกับมาตรงกันครับเลขที่ญาติโยมเพิ่นมาอนุโมทนาบุญทางวัดนำ ปกติรถเพิ่นล็อกได้อย่างดี เวลากดกุญแจล็อกนี่มันก็สิล็อกปกติแต่ว่ามาฮอดนี่ล็อกบ่ได้เนื่องจากกุญแจเบิดทานบ่ฮือจังใดก็บ่จักครับผมก็ได้ แต่ว่าเลขทะเบียนเพิ่นก็คือ893นี่มาตรงกันเป๊ะเลยมันเป็นความบังเอิญเลขอาจารย์กับเลขทะเบียนรถตรงกันบัดนี้ เพียงแต่สับตัวหลังเป็น39กับ93เท่านั้น นะเอาก็พิจารณาเบิ่งบัดนี้ก็ได้เลขได้เบอร์แล้วบัดนี้ก็สิฟ้าวกลับไปหาชื่อแล้วครับอาจารย์รบกวนอาจารย์ซ้ำนี่ได้ขอรับผม
จ้า
เริ่มถามว่ากุฏิเป็นใดแน่ก็ครับอาจารย์ครับ
กุฏิก็เฮ็ดเรื่อยๆอยู่
เนาะกุฏิก็ยังเฮ็ดเรื่อยๆแต่ที่เร่งด่วนนี่ดีก็คือมุงหลังคาศาลาปฏิบัติธรรมนี่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับเฮ็ดเพิ่ม จ้าเฮ็ดเพิ่ม แม่นจ้าเพราะว่าฝนมันตกเนาะ
ครับผมฝนมันมาแล้วพายุเข้ามาแล้ว
นั่นล่ะก็ฝากกับ FC นั่นล่ะเนาะ
ครับ
บ่ว่าอยู่เมืองไทยหรือต่างประเทศเนาะ
ครับ
เบิ่งแยงช่วยกันเด้เนาะ
ครับผม รบกวนอาจารย์ซ้ำนี่เนาะครับวันนี้เนาะครับขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม
ครับสาธุสาธุเด้อสาธ
สาธุ
ุ
สาธุค่ะ